เราเจอแล้วต้องให้นะ เจอคนแก่พอดีเลย เดี๋ยวสับข้างก่อนแล้วค่อยเอาของมา อยู่กี่คนเนี่ย
ตาคุณยายสวัสดีครับ
อยู่กี่คนเอ่ย ทั้งตามสบายเลยโยมผมเอาของมาให้เอาของมาให้เอาของมาให้
สบายสบาย อ๋อสบาย
นั่ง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 ครับ อยู่กี่คนนะเนี่ย
อยู่กันกี่คนครับ
อยู่นี่ ลูกหลานนั่นก็สี่คน
สี่คนนะ เอามาได้อย่างละชุดเลย เอามาอย่างละชุด
เอาอย่างละชุดครับ
เอามาอย่างละชุด ข้าวมา ข้าวเสื้อผ้าขนมเอามาเถอะ
มาก็ได้
เอามาให้หมดเลย
มาให้เขาเอง Udah ambil deh.
เขาไม่เอาไหม
ทำอะไรกันโยมเนี่ย
แต่หยิบสักสองได้อันเดียว
วางตัวนี้ วางให้โยมนี่แหละ <coughs> ทำอะไรกันโยม ทำอะไรกันทำไร่ ฮะ เหรอ
น้ำพริกของ
โอ้
ไปไม่ได้
<laughs>
มีน้องผู้หญิงอยู่ใช่หรอ
เอา ผักมา ผัก เอาของมาให้มีอะไรเอาของมาให้ ของมาให้ครับ เอาของมาให้ <coughs> เอาของมาให้เอามา
เอาลุงนั่งนี่เลย
ดูขนมด้วยนะ3-4 ถุงเอามาเถอะขนมอะไรเอามา นี่ มีเสื้อผ้าเด็กด้วยนี่ เสื้อผ้าเด็ก
เสื้อผ้าเด็กด้วยครับ
เสื้อผ้าเด็กเอามา
เท่าไหร่กี่ขวบครับเด็ก ขวบจ้ะ
ขึ้นป.1ประมาณ6 6 7
6 7 ขวบเด็ก6-7 ขวบครับผู้ชาย อ๋อหล่นเมื่อกี้นี่เองของใหม่หล่นเมื่อกี้นี่
แค่ไว้ก่อน
ฝนไม่ตกเนาะ
ผมไม่โตเลยแห้งคอเลย
<laughs> ฝนไม่ตกก็ทำสวนลำบากหน่อย
ไม่ได้เลย
<laughs> ใช่
ทำอะไรไม่ได้เลย
เอาวางนี้นะโยมวางนี่วางนี่ <coughs> วางนี่ได้เปื้อนไม่เปื้อน เครื่องครัว ครัว ขนม2-3 ถุงเอาไปเถอะ ยกไป 2-3 ถุง
ตาเด็กผู้ชายตัวหนึ่งครับ
ขนม กินขนม
ขออีกรอบค่ะอะไรคะพี่ไก่
ตุ๊กตาครับตุ๊กตาเด็กผู้ชาย
พูดให้ดังๆดิ ผมไม่ค่อยได้ยินหรอกพูดดังๆหน่อย เอาตุ๊กตาของผู้ชายในผู้ชาย อันนี้ทำสวนอะไรกันล่ะตอนนี้ ทำสวนอะไรกันเหรอ
ส่วนนี้ก็ของทางงานนั่นที่นี่เนี่ยเจ้าของที่ก็ทาน
อืม
ทุเรียนว่ามะม่วง
อื
นี่มานะแต่ว่าหญ้าเยอะผมไม่สบายแต่หญ้าไม่ไหว
เหรอ
ไหวไว้เนี่ยตอนนี้
<laughs> เออไม่ค่อยสบายตัดหญ้าไม่ได้เนาะ
ใช่ตอนนี้ก็เขาก็กลับบ้านไป
อืม เหรอ
ครับ
อืม
หมอหน้าก็ต้องกลับเหมือนกันมากลับก็โดนใจ <laughs> เขาอยู่กรุงเทพนู่นน่ะ
<laughs> อืมเพราะว่าช่วงโควิดด้วยเนาะช่วงโควิดด้วยนี่โดนกันหลายที่
ใช่ ใช่
อืมโดนกันหลายที่
แล้วครับวัยรุ่นหญิงมาแล้วครับวัยรุ่นแก่ยกมาให้เลย
ครับผม
อ้าว
<laughs> อ่า
อายนุ่ม เอาไปกอดเล่นนะ
<laughs> เอาของมาให้นะโยมเนาะนะครับจะได้ประหยัดได้อีกเนาะช่วงเศรษฐกิจอย่างเงี้ยเนาะ
ครับผมขอบคุณมาก ครับผมครับ
ช่วงโควิดอย่างเงี้ยจะได้ประหยัดเนาะ
ครับผม
อ้าวโชคดีนะครับ
ครับผมครับ
ครับครับเจริญพรครับโชคดีนะครับครับผมอ่ะเก็บด้วยนะ ไปนะครับ ตอนนี้เราก็ <coughs> ได้อีกหนึ่งหลังนะครับ ได้อีกหนึ่งหลัง ตอนนี้เราไปกันต่อ เราไปกันต่อ เอาข้าวเหรอ ฮะ
ข้าวนี่น่าจะ
เออ
เย็นแล้ว
เออ <coughs> ก็ ข้าว เหลือกี่กองข้าว เดี๋ยวไปข้างหน้าอีก
เปิดดูว่าอะไรมันล่นอะไร
เดี๋ยวไปข้างหน้าอีก
ตอนนี้เหลือ6
โอเค โอเคเดี๋ยวไปข้างหน้า
เก่าก่อนเดี๋ยวข้างหน้าครับ
ไปครับไปหลังต่อไปครับไม่รู้ที่ไหนเหมือนกันครับ อาตมาเองก็ยังไม่รู้เลยว่าที่ไหนเหมือนกันที่นี่ ไปครับ ขอจำเริญพร ฮะ